ภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาค
ชาติหรือ ยู เอ็น นะคะได้มีมติเห็นชอบ Action Against Corruption นะคะหรือ ยู เอ็น ซี เอ ซี To Corruption สากลหรือ International Anti-Corruption Day
วัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่งเพื่อกระตุ้นเตือนให้สังคมและทุกภาคส่วนตระหนักในและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติสากล ซึ่งกำหนดขึ้นตั้ง ตั้งแต่มีรูปแบบซับซ้อนมากขึ้นอันเป็นผลมาจากความเจริญก้าว และผลกระทบที่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงประเทศใดประเทศหนึ่ง ทั้งสื่อมวลชนเครือข่ายและประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมกิจกรรม
ภาครัฐ ภาคเอกชน สื่อมวลชน เครือข่ายและประชาชน ที่ได้ให้ความสำคัญ กับปัญหาการ
และส่งเสริมจิตสำนึกและค่านิยมต่อต้านการทุจริต เพื่อให้สอดคล้องกับการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อให้การสืบสวนสอบสวนและการดำเนินคดีกับผู้กระทำและหน่วยงานภาครัฐอื่นๆความมุ่งมั่น
จึงส่งผลให้เกิดการทุจริตในรูปแบบปราบปรามการทุจริต ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่เข้าร่วมโครงการในวันนี้ และปราบปรามการทุจริตสู้เพื่อความถูกต้อง และต่อต้าน
ค่ะและในขณะนี้นะคะพิธีเปิดกิจกรรมเดินรณรงค์
นะแล้วก็ป้ายนะครับป้าย นะสุดท้ายก็จะเป็นรถพยาบาลนะครับ